ครับ ย้ำอีกครั้งชัดๆ เดือนนี้ไม่หมดยกครับ อย่าเพิ่งหยุดชก Sapphire ได้ครับ คนนู้นก็เป็นได้ คนนั้นก็เป็นได้ คนนี้ก็เป็นได้ทำไมวันนี้มันจะไม่ใช่ท่านนะครับ ย้ำนะครับ วันนี้ท่านก็เป็น Sapphire Executive ได้ครับ อย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อน แค่นั้นเองครับ นี่คือเงื่อนไขของความสำเร็จ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือในเดือนหน้าอย่างที่ผมบอกนะครับ จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยน PIN เพราะว่าอะไรผมถึงตอบแบบนั้น ข้อที่1ครับมันมีงาน The Star เป็นงานที่จะทำให้องค์กรเกิดโมเมนตัมแล้วก็เติบโตอย่างรุนแรงมากๆนะครับ นี่คือโอกาสดีที่ท่านต้องฉกฉวยเอาไว้ 2 คือเดือนหน้าเป็นเดือนปิดทริปสิงคโปร์นะครับที่เราจะไปเที่ยวมารีนาเบย์แซนด์ด้วยกันนะครับกับ10เท่าไหร่นะ10จำไม่ได้10 Ambassador นะฮะ10 Ambassador นะครับได้ไปเที่ยวมารีนาเบย์แซนด์เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือเดือนสำคัญครับที่ท่านจะขึ้น Ruby ได้แน่ๆท่านลองคำนวณเล่นๆสิครับ Ruby เนี่ยมันถ้าเกิดว่าดูในยอดขาอ่อนนะครับเราต้องใช้จำนวน Ambassador เท่าไหร่ครับหารออกมาใครตอบได้ตอบผมหน้าห้องด่วนเลยครับ กี่ Ambassador ครับกี่ Ambassador ครับติ๊กตอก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 คิดเลยครับคิดเลยครับ Ambassador 1 500 คะแนนนะครับในขาอ่อนของ Ruby เราต้องการ 60,000 คะแนนถูกต้องไหมครับขาแข็งต้องการ 120,000 คะแนน 60,000 คะแนนครับหารครับเอา500 หารครับมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตอบมาครับ มีคนตอบถูกไหมมีคนตอบถูกไหม ถูกไหมครับอ่านถูกต้องนะฮะ120นะครับ120 Ambassador นะครับ ถูกต้องไหมฮะ อันนี้ผมขับรถไปด้วยนะครับเนี่ยหารในหัวเอาโอเค นะฮะพี่เอกเรดิโอเก่งมากๆนะครับแหมตอบถูกด้วยนะครับ120 Ambassador เพราะฉะนั้นนะครับ120 Ambassador ท่านซอยออกมาเป็นเป้าหมายครับ1คนนะครับต้องได้แอมถูกต้องใช่หรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นครับท่านหาทีมงานที่ตัดสินใจสำเร็จเพียงแค่12คนครับท่านขึ้น Ruby เลย ไม่ได้พูดเล่นนะนี่คือสูตรง่ายๆเลยครับที่จะทำให้ท่านเปลี่ยน PIN ในเดือนหน้านะท่านหาคนในองค์กรครับไม่ว่าจะชั้นลึกแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น placement นะครับไม่ว่าจะเป็น line up ของท่านนะครับใครก็ได้ที่อยู่ใต้ท่านในขาอ่อนครับท่านลงไปโฟกัสเขาครับให้เขาตั้งหมายนะครับที่จะประสบความสำเร็จแล้วไปเที่ยวมารีนาเบย์แซนด์ด้วยกัน12คนเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ12คนเท่านั้นท่านขึ้น Ruby ทันที จะมีรายได้นะครับขั้นนะครับรวม matching ด้วยก็น่าจะ 500,000 กว่าบาทต่อเดือนนะครับนี่คือเดือนแห่งการตัดสินใจสำเร็จย้ำนะครับเดือนนี้ท่านต้องเป็น Sapphire ให้ได้แล้วเดือนหน้ากระโดดขึ้นไปเป็น Ruby เลยนี่คือสูตรสำเร็จที่ผมอยากจะฝากไว้ครับเดือนหน้าโมเมนตัมคือ The Star โปรโมทคนไปเข้าให้เยอะที่สุด2คือปิดทริปในช่วงปลายเดือนนะครับจะปิดทริปไปมารีนาเบย์แซนด์ไปสิงคโปร์กัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นครับแล้วผมก็ฝากไว้นะครับทุกครั้งฮะย้อนกลับไปนะครับไม่ว่าผมจะขึ้นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ผมจะพายเรือตามน้ำย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับไม่ว่าผมจะขึ้นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ผมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักวางแผนตัวยงเลยจะพายเรือตามน้ำผมจะไม่เสียแรงไปพายเรือทวนน้ำเด็ดขาดครับเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยครับในการจะสร้างโมเมนตัมให้เกิดขึ้นในธุรกิจนี้ครับวิธีการง่ายๆครับ โฟกัสเลยครับเดือนหน้ามีงานอะไรมีโปรโมชั่นอะไรเล่นตามน้ำทุกประการนะครับโฟกัสตามน้ำทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะทำให้ท่านนะครับสร้างโมเมนตัมให้เกิดขึ้นในองค์กรและท่านจะเปลี่ยน PIN ท่านเลื่อนตำแหน่งขึ้นแน่ๆในเดือนหน้าขอให้เชื่อแบบนี้ครับเอาละครับสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับวันนี้เวลาก็ล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืน30 นาทีแล้วนะครับแล้วเป็น speed การพูดที่ผมพูดเร็วที่สุดในชีวิตเลย <laughs> ปกติไม่เคยพูดเร็วขนาดนี้นะก็อยากให้ท่านได้เนื้อหาให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลให้มากที่สุดนะครับไหนๆก็อยู่ร่วมกันมาถึงตอนนี้แล้วกี่ user เนี่ยนะครับอยู่กันมาถึงเที่ยงคืนแล้วนะครับสุดท้ายและท้ายสุดครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับผมอยากจะบอกเลยท่านนะผมอยากจะบอกท่านว่า สุดท้ายผมมีนิทานเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟังอยากฟังไหมครับ ใครอยากฟังกด9หน้าห้องเลยครับกด9ครับกดกันเข้ามาเยอะๆฮะเยอะพอผมจะเล่าให้ฟังไม่เยอะพอผม จบเท่านี้ครับ <laughs> แบบว่าง่วงนอนกันแล้วมีคนกด9มากี่คนเนี่ย เพียบเลยนะฮะโอเคเอาละครับ นิทานเรื่องนี้นะครับผมอยากเล่าให้ท่านฟัง นะครับเพื่อให้ท่านตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จนะครับนิทานเรื่องนี้นะครับเนื้อเรื่องมีอยู่ว่านะครับ มี ผู้ชายคนหนึ่งครับนะ มีปมด้อยอยู่อย่างหนึ่งในชีวิตนะครับนั่นคือเขามีเสียงที่แหบแห้งมากๆนะครับ ไม่เพราะเอาไม่หล่อเอาซะเลยนะวันหนึ่งเขามีแฟนนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เขามีเสียงไม่ดีแบบนี้นะฮะเป็นอุปสรรคในการจะมีชีวิตคู่นะฮะมากๆเลยนะเขาก็เลยตัดสินใจครับที่จะไปหาหมอ ตัดสินใจที่จะไปพบแพทย์นะเพื่อที่จะแก้ไขนะครับปัญหาเรื่องเสียงของเขานะครับเอาละครับเขาก็ไปพบแพทย์แล้ว เขาชื่อคุณสมชายนะคุณสมชายไปพบแพทย์
สวัสดีครับคุณหมอผมเนี่ยมีเสียงแหบแห้งอย่างเงี้ยครับผมอยากจะปรึกษาคุณหมอว่า จะทำไงให้ผมมีเสียงกลับมาแบบหล่อๆบ้างครับคุณหมอครับผมเป็นอย่างนี้มาทั้งชีวิตเลยฮะรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคกับการมีแฟนมากๆ
นะคุณหมอสวัสดีครับคุณสมชายคุณสมชายนั่งลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจให้นะครับว่าทำไมคุณสมชายถึงมีเสียงแบบนี้นะครับ คุณสมชายนอนลงครับ เอาละครับคุณสมชายผมรู้แล้วนะครับที่คุณสมชายเนี่ยมีเสียงแหบแห้งแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าคุณสมชายเนี่ยมีอวัยวะเพศที่ใหญ่เกินไปครับเส้นเสียงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมชายต้องเลือกนะครับระหว่างอวัยวะเพศกับเสียงที่หล่อขึ้นนะ
คุณหมอครับผมว่าผมไม่ซีเรียสเรื่องอวัยวะเพศครับ คุณหมอเอาให้เสียงผมหล่อๆเลยครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวหมอจัดการให้นะฮะปรากฏว่าคุณหมอนะครับก็ จัดการให้คุณสมชายเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสมชายนะครับก็ได้ไปใช้นะครับชีวิตคู่คือไปจีบผู้หญิงนะครับเรียบร้อยด้วยเสียงอันหล่อเหลานะครับแต่เวลาผ่านไปไม่นานนะครับไม่ถึงปีนะครับคุณสมชายก็กลับมาหาหมออีกครั้งนะครับเมื่อสมชายกลับมาหาหมอนะครับสวัสดีครับคุณหมอ นะคุณหมอบอกโอ้โหคุณสมชายเสียงหล่อเลยนะผลงานชิ้นโบแดงของหมอนะครับ คุณหมอก็พยักหน้ารับนะครับแล้วก็ยิ้มให้นะฮะ คุณหมอครับผมเนี่ยปัจจุบันนี้ผมจะแต่งงานแล้วครับคุณหมอผมได้พบความจริงในชีวิตอย่างหนึ่งครับว่า จริงๆแล้วอวัยวะเพศมันก็สำคัญเหมือนกันผมอยากจะให้คุณหมอเนี่ยนะครับช่วยผ่าตัดเอาเสียงเดิมผมคืนมาแล้วเอาอวัยวะเพศอันเก่าผมคืนมานะครับคุณหมอเสียงไม่ซีเรียสแล้วครับอยากได้อวัยวะเพศมากกว่านะครับปรากฏว่าคุณหมอก็ยิ้มนะครับแล้วก็นิ่งอยู่สักพักหนึ่ง แล้วในที่สุดครับคุณหมอก็ตัดสินใจบอกกับสมชายว่า
ขอโทษทีสมชายมันสายไปซะแล้วล่ะ
ทุกท่านครับทุกท่านเข้าใจไหมฮะสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อ ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับมันอาจจะมีหลายอย่างนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างที่สายไปแล้วแก้ไม่ได้นะ <laughs> แต่วันนี้นะ ผมอยากจะบอกครับว่า jeunesse นะครับไม่มีคำว่าสายนะครับถ้าท่านตัดสินใจอยากเป็น Sapphire นะครับไม่มีคำว่าเกินไปนะครับเวลาที่เหลืออยู่นี้นะครับท่านยังสามารถนะครับที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับอย่าเป็นเหมือนสมชายไป <laughs> นะครับเชื่อมั่นครับเชื่อมั่นนะครับว่า3วันที่เหลือนี้เราจะเกิด Sapphire ขึ้นนะครับอีกจำนวนมากแล้วไปดื่มด่ำครับใน Sapphire Dinner และ Sapphire Trip ด้วยกันครับพบกันที่ความสำเร็จครับทุกท่านครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จเป็น Sapphire ในเดือนนี้แล้วก็เป็น Ruby ในเดือนหน้าทุกคนครับในที่สุดแล้วรับเดือนละล้านที่ Jeunesse ทุกคนครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพอนะครับที่มาให้สิ่งดีๆกับชาว jeunesse ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเห็นไหมครับ เรา